จุบไหมก็จะจุบ
ที่เก็บต่อยหน้าเด็กเคี้ยนะ
ก็จะจุบอ่ะ ยังไง ยังไง
พี่ไม่โกรธที่ถูกเรียกว่าช่างหรอกนะ
อืม
คำว่าช่างสำหรับพี่อะมันไม่ใช่คำดูถูก พี่ภูมิใจในสิ่งที่พี่ทำ
พี่พายุคนเก่งก็อดทนได้ดีที่สุดเลย แฟนใครนะ เท่จัง
พูดเต็มปากแล้วเว้ย
เขาเป็นแฟนกันแล้วไง
ยิ้มหน่อยนะ
อะไรอะไรอีกเลยเหรอ เขาจะจุ๊บกันไหม จุ๊บหน่อยไหม
อย่าทำหน้าดูสิ เดี๋ยวเมียก็ร้องไห้ใส่หรอก
เบียร์เลยเลย
น่ารักนะ แล้วซีนี้น่ารักเนาะ
รู้สึกจะแสดงซีนน่ารักเก่งนะ ฮะว่ายังไง
เปล่า
เอ๊ะ
ไปกอดเขาก่อนด้วยนะ มอง
มาอยู่ห้องคนอื่น
อืม
อะไร
ว่าตัวเองไม่แก
น้ำนางเอกสักนิดนึง อ่ะ
กินน้ำส้มไหม
ไปกิน
พี่เอกสารไม่กี่หน้าเอง
รูปภาพสวยจังเลยอะ
อะไรเยอะแยะ
ใช่ ภาพสวยมาก
เรียนพิมพ์มาตั้ง4 ชั่วโมงแล้วเหอะ มันเป็นหน้าที่ของเรนตอนไหน วันนี้พี่นุ้ยบอกว่ามีคนลาป่วยเยอะ
อ๋อ นี่คือมาช่วยงานแฟน เคยทำบ้างไหมเราอะ
พี่
ฮะ ไม่มีแฟน
แล้วไป
ไม่มีคน
อ้าว
อยู่ไหน
เป็นไร
เฮ้ย
เอ้ย
จุบจมูก
เลยเหรอ
เงินทองไม่รั่วไหล น่ารักดีออก
เงินท